สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Frame Channel นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอยู่กับผมเอ็มนะครับในตัวเกม Night Crows นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดวันนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสำหรับคนงบน้อยนะครับ อยากจะเติมอันไหนให้มันคุ้มๆดีนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูแพ็กเกจกันนะครับ ผมอยากจะแนะนำสำหรับกาชาในเกมนี้ก่อนนะครับ มันจะมีอยู่ สอง อันหลักๆด้วยกันก็คือตัวพาหนะนะครับผมก็คือพวกสัตว์ขี่พวกนี้นะครับที่มันจะมีเอฟเฟกต์ในการติดตั้งนะครับต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะยิ่งระดับสูงนะครับเอฟเฟกต์ที่ติดตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว skin อาวุธนะครับตัว skin อาวุธก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวเราเยอะมากๆ แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะไอตัว skin อาวุธเนี่ยนะครับเวลาที่เราสุ่มแล้ว มันก็จะมีโอกาสที่จะออกอาวุธของอาชีพอื่นด้วยเช่นเดียวกัน สมมุติว่าผมเล่นนักธนูนะครับมันก็จะมีโอกาสออกมีดด้วย หรือว่าถ้าผมเล่นมีดนะครับมันก็จะมีโอกาสออกดาบโล่เนี่ยมันประมาณนี้ เอาเป็นว่าเวลาที่เราสุ่มอาวุธเนี่ยมันอาจจะไม่แน่ไม่นอน เรามาดูแพ็คกันนะครับว่าผมเนี่ยแนะนำอะไรบ้างนะครับไอ้พวกแพ็คเด้งพวกนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะตัดสินใจได้อะเนาะผมก็จะแนะนำแต่ในหน้าของร้านค้าก็แล้วกันนะครับผมอ่ะอันแรกเลยก็คือเสบียงพิเศษนะครับแห่งปีกดำก็คืออันนี้เลย บัตรอันนี้เนี่ยนะครับมันจะสามารถเอาไปเปิดนะครับอ่าพวก วี ไอ พี นะครับหรือว่าพวกสิทธิพิเศษรายเดือนได้นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ แล้วก็เราจะได้เพชรมาอีก หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับแล้วก็ไมเลสอีก สองร้อย ซึ่งไอ้บัตรอันนี้เนี่ยสามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับผมมันจะได้ อี พี ที่ได้รับบวกขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำบวกสอง ป้องกันบวกสองนะครับแล้วก็จะได้รับทันทีก็คืออันนี้ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะอัญเชิญอาวุธนะครับหรือว่าจะอัญเชิญนะครับพาหนะผมก็แนะนำเป็นพาหนะนะ แล้วการต่อมานะครับจะเป็นกล่อง step นะครับแพ็กเกจการเปิดตัวพิเศษก็คืออันนี้เลย คืออันนี้มันจะเป็น step step เลยนะครับถ้าหากว่าเราซื้ออันแรกแล้วเนี่ยนะครับเราถึงจะสามารถซื้ออันที่สองได้นั่นเองนะครับอ่าอันแรกเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับเราจะได้ตัวเลือกอันนี้มาอีกนะครับอ่าเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิด skin อาวุธนะครับหรือว่าเราจะเปิดอัญเชิญพาหนะนะครับผมแบบ สิบเอ็ด ครั้งเลยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมส่วนเพชรนะครับเราจะหาจากไหนมาซื้อนะครับเราก็จะได้มาจากไอ้ตรงนี้ที่เราซื้อบัตรเมื่อกี้ไปนะครับผมแล้วก็อันต่อมานะครับจะเป็นอันนี้แพ็กเกจนะครับสนับสนุนการอัญเชิญ กล่องอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น step เช่นเดียวกัน อันนี้จะได้ สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับแล้วก็จะมีกล่องเลือกพาหนะแล้วก็อาวุธนะครับอ่ารวมกันเนี่ยก็ประมาณ หก กล่องเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว และ step ที่สองของกล่องนี้เนี่ยก็สามารถใช้ หนึ่งร้อย โกนะครับในการซื้อต่อได้อีกด้วย ถัดมานะครับก็คือ step อันนี้นะครับแพ็กเกจสนับสนุนอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็เป็น step เช่นเดียวกัน step ที่สองก็ใช้ หนึ่งร้อย โกนะครับในการแลกซื้อได้ด้วยนะครับไอ้กล่องนี้ที่ผมแนะนำให้ซื้อเนี่ยเพราะว่ามันจะได้เป็นเข็มกลัดนะครับแล้วก็เครื่องราง ซึ่งเราจะสามารถนำมาใช้ได้ยาวๆได้เลยนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะบวกไม่ได้เยอะก็ตามนะครับก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ซื้อนะครับถ้าหากว่ามันมีประโยชน์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับเผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆออกมาน่าจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับการติดตามคลิปตัวเกม Night Crows นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ